สบายดีป่าลุงสบายดีอีกแล้วครับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาป่าลุงเอ้ย พบกันคือเก่ากับบรรยากาศยามเช้าๆป่าลุงประมาณ8 โมง ไปกับน้องปาว่าคือเก่าป่าลุงเอ้ย
ทีมงานเก่า
ทีมงานเก่าไปไสแล้วเฮา
กับไอ้ควันแน่นี่นะ
พูนเสียงอีสังป่าลุงบาดนี้
หลายโพด
ไปล่าคือเก่าแต่ว่า
ไปคือเก่า
ทีมเก่าป่าลุงเอ้ย
เฮ้ยโคมจะเอาแล้ว ลืม
เอาเลยได้เอา ฝากมันผัก
บ่เป็นหยังดอกไปเอาอยู่บ้านก็ได้
โอ้ย ผมมีจังหัวอยู่บ้าน
แล้วเฮาซื้อไว้อยู่เด้
มีจังหัวเนี่ย
สามสองสามหัวพุ่นละ
เก็บเห็ดบดมาเลยนะ
โอ้ยยาก
กำลังกาเกียมป่าลุงเอ้ย เฮาว่าสิไปแต่ทีมงานเก่าป่าลุงกะ น้องมวยเพิ่นก็อยากไปนำญาติบ่ได้ไปเพิ่นว่าบาดนี้
ไอท่อน
เออแม่นแล้ว
มันมากเลย
สบายดีป้าลุงกำลังแสดหายาอยู่ป้าลุงเลย <laughs> ยามินี่ใส่กับยามินี่
บ่าวหมู่ป่าลุง
พี่น้อง
ไปหาหนูอยู่บ่
แม่นไปหลายแล้วมื้อนี้
อันนี้บอกให้เอามาขายให้ก็บ่มา
ยังบ่ทันได้ไป
ไปมื้อนั้นดิ เอาไปขาย
มันหลายพี่น้องเนาะก็ย้ายให้พี่ให้น้องกินเนาะก็หมดแหละ มันบ่หลายมันบ่ได้หลายย้ายให้พี่ให้น้อง
ไปบาดนี้ไปสี่คน
หาคน
หา
หาคนเป็นหก หกกับเมื่อบ่ ผู้หกกับเมื่อนำ
แม่นบ่าวเพ่งก็ไปมื้อนี้
เออ เพ่งบ่ใส่ไว้ฮะ
ป้าถูกกำ
ฮะ
ใส่ไว้แล้วบ่
ยัง
ไป
ฮะ บ่าวเพ่งกำลังไปก่อน
ล่วงหน้าไปก่อน
ลงหน้าไปก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นหกคน
ส่วนน้องมวยเพิ่นสิไปหาอิหยังน้องมวย
หาอัน
หาเห็ดบด
หาเห็ดบด
หาสิ่งที่หาได้ป้าลุงเอ้ย
ว่าไปหาขุดมันปะลุงเอ้ยอย่างงี้ว่าอยาก
แซง
เพิ่นปวดไปอยากขุดมันแซงว่าซั่นจักสิไปขุดได้ จักต้นเนาะ
ไปก็สิ
เมื่อเอ้ยจะหน่อยจะหน่อยห้องเป็นบ่ได้เมื่อ ของแดงจะหน่อยบ่ได้เมื่อไอ้ค่ะลูก
เดือนหน้าตี
นั่ง
เพิ่นขี่ไว้ก็ฮอดนะ
ทางดีนะ
บ้านใดไปหอดไผไป
ไปใส่บ้านละหานี่บ่
เออ
แม่นน้ำบ่อนครัวละหามันก็สิมีทางแหว่ลงไป ทางบ้านอันสองคอน บ่มู่ว่าบ่เคยไปเห็นจักเทื่อซะมาไกลแท้ว่าซั่น <laughs>
ผ่านบ้านสงคอนไปอีก
แม่น
ถ้าเราต้องโคตรเลยก็บ่ยากแล้วทางรถมันบ่ยาก
ขี่รถพอ3 นาทีนะ
เออ
ไปคือกันนั่นแหละไปใส่สงคอน
แนวเขาปูทางใหม่ได้ปู มันเจาะปูทางใหม่
เออ
ทางน่ะดีแต่ว่ามัน
โอ้จะเจาะมันซ้ำห้องนี้แหละ
หลีกกันบ่ได้
ยังดินแดงบ่ครับปู่
เออ
ปูนพละปูน
ปูนอ่ะปูน
ซ้ำนี่แหละซ้ำห้องนี่แหละ
ไปเจ้าซื้อ
เออนี่เนาะคำบ่น้อยก็หองอันนี้
แล้วบ่อนนั้นบ่อนเซ่น่ะเขาเฮ็ดหยังขัวจม
น้อยกว่านะ
เขายังบ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ดแต่ตั้งหลัก
ความบัก
บ่อนเซ่น่ะบัก
เริ่มว่า
ขัวน่ะไปแล้วเพิ่นว่าสิเฮ็ดขัวแต่ก่อนเนาะ
ครัวนั่นตั้งแต่เช้าป้าเอาไว้เธอเฮ้ออยู่
มันไปเบิดแหละ
บัดนี้เพิ่นบ่เฮ็ดแล้วไปแล้ว
คุณ
ไปเบิดเลย
ได้ยินตะกี้ว่าคือว่า
พอดีหัวควันอยู่
นี่ว่าเฮ็ดขัวจมว่าเอาหินเอาหยังมาเดี๋ยวเทซีมัง
เพิ่นว่าสิเฮ็ดนั่นแล้ว
ขัวจม
ว่าสิเฮ็ดครัวพะแล้วบัด
ปะจักปีเดี๋ยวมัน2-3 ปี
ไปบ่เมื่อบ้านนำบ่
ไงก้อน
บ่
ไงสะก้อน
เมื่อหาหนูเนาะ
พระเอกน้อย
ไงสะก้อน
ยิ้ม
เกาหัวอีกงงวะ
อุ๊ย ถูกใจ
ไม่อยากผ่านหลังเลยเว้ย มามามา
ยันพันลังหมดนี่ เขาเบาตะกี้ถือผ้านี่ให้เขาใกล้ลังเลยสิ
เออ
สังเกตบ่แข่งพุ่นปลาลุงกลัวหาแข่งเบาควันแข่งเพิ่นพุ่นน่ะนะ
เบิ่งแหน่ปลาลุงเอ้ย
คนสมบูรณ์เหรอนะ
พูน
ปันให้ไอ้คนเนี่ยว่า ปันกันนะเฮ้ยนี่น่ะปันกันนะเผือกใหญ่นี่ปันบ่ ปันบ่
โอ้ยหัวใส่อีก
อืมหัวควัน
สบายดีป่าลุงเนาะ
สบายดีด้วย
สบายดีด้วยหันลูกด้วยลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีว่าสิ
บ่เป็น
ขอบใจเด้อว่าสิเอา
เอ้อแกงหัว
ขอบใจด้วยหันขอบใจด้วย
เกิดขอบเดียวกับหนุ่มดาลุง ไหลเลี่ยกัน เพลงออกรถก่อนเลยเฮ้ย
ออกก่อนแล้ว ว่าเพลง เบาเล่นี่ปวดขนาดปลาลุงเอ้ยน้องปลาว่านี่ เกี่ยมไว้แต่2มื้อแล้วว่าซั่นมื้อวานนี่ก็มาสู่เฮาวานนี่
วานนี้
ผู้หนึ่งยักล้างอันเบ็ดอันนั้นกลับนะ
รวมเบิดประมาณ70เนาะ
เออ
ของเราก็เศร้าหาเลย
ประมาณ70
เอาเข่าบ่ใส่
กระปู
ปู
กระปูก็เกี่ยมไปแต่อยู่เฮือน80 90โต
โอ้มันมากินกับปู
เข้าบ่ถือกินแต่กระปู
เออ แต่น้องพ่อไผ่ก็ขนาดนั้น
มันอยู่แถวอัน
ใส่ยางไปกับปู
คันนา
ต้อง
มันกินข้าวเปลือก
เออ
ข้าวที่เขาหว่านหั่นเด้ หากไปไกลแท้ใดเผื่อไปใส่เนาะ
ย่างแต่นี่ประมาณฮอด
ห้วยทรายเนาะ
บาบารวยใช่
ขอบใจไปนะ
บอลไปใส่นะ
อืม
ไม่ได้ลูกอย่างเย็บ
ขอบใจเด้อว่าซั่น
เพิ่นขอบใจบ่
เด้
ขอบใจได้ไหมลูกขอบใจไหม
อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อว่าซั่น
ช่างก็ได้ผู้ช่างแน่วะ
บายบายแม่บาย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 แม่
บายสมวยแล้วค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
เขิน
บายเผิน
ขอบใจเด้อ
ไปเอายังไง
บ่หมู่กำลังโหลดคลิปบ่
เอาใส่กระสอบพุ้ยกับถูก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 
เดี๋ยวบอกความจริง
เอากระทุ้งออก
ดุบดุบดุบ ติดจังหวะ
มันมาเห็นแหละนี่
เอาหกบ่บ่
เฮ้ยเนี่ยใส่กระสอบพุ้ยกับขอน
มาเบิ่งดูบ่าวแหละเอามาเบิ่งดูมีหยังแหน่สิ่งเทียนเฮาเอาไปนะไปขาหนูมื้อนี่
อาวุธมีบ่
จกออกมาเบิดดูอาวุธเฮา กระปอกกระปูอาหารอ่ะเหิกออกมา ให้หมด
เที่ยวรถก่อนก่อน
นี่ไง ไอ้ก้อนนี้
นี่ปลาลุงเอ้ย ยึงขึ้นดู
โอ้ย
สงสัยอยู่เด้ยันไปเอาเมียทางเดียวกันอยู่เด้ กระปูมีสอง
ต้องถุง
ถงปลาลุงเอ้ย ปูหน้าเฮา อันนี้คือ อาหารสันดีของหนูเลย
คักนี่
แต่บ่าวเฮาแหล่นี่ต่อไปนี่เพิ่นสิไปล่าหนูปากแดงอยู่บ้านน้องมวยได้ต่อไปนี่
กัดแล้วบ่นะ
สิกัดมือข่อย
เดี๋ยวใช่ป่ะแม่ อืม ยิงรถก่อน
โอ้ยตีง่วงคือ
กู
ปกติป้าลุงเอ้ยปู่ดาเพิ่นก็ว่าอยากไปนำเพิ่นว่า
โทรไปชวนเพิ่นแล้ว
เว้า โทรไปชวนว่าบ่ว่างมื้อนี้เพิ่นยังเฮ็ดสวน
ยังเห็นชวนมาแล้ว
เพราะว่า สุดหน้าเด้อเพิ่นว่าสุดหน้าก็สุดหน้าก็ค่อยไปกันอีกป้าลุงเอ้ย
ห่วยก็มันชื่อได้อีกก็ห่วยไป
น้องประว่าช่างว่า ปวดแท้เนาะ ยิงหนูใกล้ๆนี่ก็บ่ถูกป้าลุงเอ้ย
ไปแล้วปูอันยิงนูอีก
แม่นมีแต่ดับเบิลตลอดเพิ่นน่ะ
ไอ้ก็มาโว้ย
ป้า
จะชูหน้ากันยิ่งๆมาเลย
มือน่ะคอยได้นูได้จับไปได้นูพอตู้อะไรมือน่ะนะ
โอ้ยพลาดมือนะพลาด
มือไปยิงกลางเว้นน่ะบ่
อ่า
บ่หมู่ได้ตัวหนึ่งปะลุงเอ้ยเฮากับบ่าวเหล่บ่ได้พอโต
มือนี่แกมือไว้เนาะ
เส้นทุนก็ซื้อต่างหมู่ได้เพิ่นน่ะได้
เป็นแม่งเลย
หมู่ซื้ออัน 2,000 เพิ่นซื้อเส้น 6,000
สิไปยืดนั่นได้อัน สิบัวลอยแล้วบ่แขน
โอ้ย ดีบ้าได้เลย
เข้าอัน ตะกุยเนาะไปหาขุดหมักแซง ไปน้ำหมักนะ หมักซื้อไปใช้เห็นเขาซื้อแต่หมักแซง หมักกิน
เฮามักคุดแต่กินก็บ่พอปานใดหรอกม่วนคุดคันเป็นหัว
มันมีแทงอยู่
ดินทรายบ่
เมื่อวานนี่บอกเพิ่นว่าบ่เมื่อก็อย่าเด้อว่า
ผู้ดินนั่นเลยนะดินดำๆ
หายผัว อยากเมื่อ
เงาะอะไร
บอกว่าบ่เมื่อก็อย่าว่า
ครั้งสุดท้ายปะลูกเอ้ย
ออกไปจะทีบครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายของปีนี้ เพราะว่าเฮาไก่สิแตก
ไก่ข้อลูกเลยวะ
แม่นเลยอีกเดือนเดียวปะลุงเอ้ย
กุ๊กยังมักได้ไหม
ก็กลิ้นใหม่เมื่อสุดก่อนนะบ่ได้นะ
เอาหากมันบ่
เอาตูด
หัวเบี้ยมัน
เฮาก็เอาเบี้ยหมากลิ้นไม้ไปให้พ่อเฒ่าปลูกปะลุงบ่แม่นว่า อันนั้นดอกบ้านเพิ่นบ่มีหมากลิ้นไม้ เฮาหมากลิ้นไม้เมื่อแต่ละมื้อนี่โอ้ย
แต่ละมื้อ
แต่ละเทื่อนะ เพิ่นมัก
บ่ได้มีได้ทางบ้านเฮา
กินน่ะกินจนนั่นน่ะ
เพิ่นเพลอมันบ่มีบ่
บ่มีเลย
คันได้กินแล้วก็กินนั่นจนนั่น
เฮ็ดสองสามหน่วย
ยังเคยฮอดกลางมันเนาะ อยู่เฮือน
หลาย
บ่เป็นฮอดกลางมัน
ของบ่อัน
ฮอดอันนั้น
มาต่อยเอาในเฮือนอ้าวตัวหัน
อืม
โอ้เขาต่อมันครบเพิ่นบ่ได้ลองหมดโอ้ย
เอาไว้ถ่ายโตทางบอกถ่ายไว้ถ่ายได้
หมดครบอยู่แล้ว ครบแล้วครับ
ว่าวันนี้ปะลุงกับสมาภาควรแล้วบ่ควรก็สิได้ ไปบ้านน้องมวยต่อจะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงเด้อสบายด
ได้เดินทาง ได้เดินทาง
ี